ช่วง Yamaha Racing DNA สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Yamaha โอกาสและความสำเร็จของ สอง นักบิดดาวรุ่งไทย จาก Yamaha Thailand Racing Team ทั้งอาร์ตี้ ธนกฤต ประทุมทอง และฟูมูล พศินชมพูรัตน์ บนเวทีบิดดาวรุ่งเอเชีย Yamaha อาร์ สาม BLU CRU Asia Pacific Championship สองพันยี่สิบห้า นอกจากความมุ่งมั่นของ สอง นักแข่ง และแรงขับเคลื่อนจากทีมงาน BLU CRU จากประเทศไทยแล้ว ยังมี PTT Lubricants ที่ผ่านการเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักแข่งไทย บนเวทีมอเตอร์สปอร์ตโลกมาแบบรุ่นสู่รุ่น โดยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ยังคงยึดมั่นในแนวทางสนับสนุนนักแข่งสายเลือดใหม่ โดยการเดินหน้าสนับสนุนนักแข่งเยาวชนไทย สังกัดยามาฮ่าอย่างต่อเนื่อง บนเวทีบิดอันเป็นโรดแมปในการสร้างนักบิดไปสู่ระดับโลก
ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ เป็นบทพิสูจน์ความมุ่งมั่นของ PTT Lubricants ที่ไม่เพียงแต่พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานระดับโลก และเหมาะกับการแข่งขันอย่าง Challenger Superbike Racing นี้นะครับ เรายังเดินหน้าผลักดันวงการมอเตอร์สปอร์ตอย่างต่อเนื่อง เราสานต่อความสำคัญจากปีก่อนด้วยการสนับสนุนนักแข่งเยาวชน สอง ท่านคือน้องอาร์ตี้ธนกฤตและน้องฟูมูลพัสสินนะครับในการแข่งขัน อาร์ ทรี BLU CRU Asia Pacific Championship สองพันยี่สิบห้า นี้ เวทีนี้เป็นเวทีสำคัญก่อนก้าวสู่สนามระดับโลกนะครับ มีการจัดการแข่งขัน หก สนาม ครอบคลุมทั้งประเทศญี่ปุ่น ออสเตรเลีย และประเทศไทย แล้วเชื่อว่าการที่เรามีโอกาสได้พัฒนาแล้วสร้างความภูมิใจให้กับน้องๆเนี่ยก็เป็นก้าวสำคัญที่ทำให้เรา PTT Lubricants มีโอกาสได้สนับสนุนได้อย่างเต็มที่ครับผม
ร่วมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับนักบิดยามาฮ่าจากประเทศไทย และทีมงาน อาร์ สาม BLU CRU Asia Pacific Championship สองพันยี่สิบห้า ได้ทางแฟนเพจ Yamaha BLU CRU Asia Pacific.